เหนื่อยหรือท้อ ลองหยุดสักครู่แล้วนึกถึงความตั้งใจของเรานะคะ จักรวาลพร้อมจะสนับสนุนทุกความฝัน ขอแค่อย่าลืมว่าพลังในตัวเรามีจริง และทุกก้าวที่เราทำไป จะนำเราไปใกล้ความสำเร็จมากขึ้นในทุกๆวัน อย่าลืมว่าจักรวาลพร้อมจะมอบสิ่งดีๆ ให้กับเราเสมอ ขอแค่เรามีความเชื่อมั่นและตั้งใจจริง ลองบอกกับตัวเองในทุกๆเช้าว่า ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆ แล้วเรามาสร้างวันที่ดีไปด้วยกันนะคะ นี้เรามาประกาศความตั้งใจและส่งพลังบวกให้กับจักรวาลกันนะคะ เราเชื่อว่าจักรวาลนั้นพร้อมจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้าหาเราเสมอ เมื่อเราประกาศความปรารถนาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความสุขในชีวิต ขอให้เรามั่นใจและเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังจะมาถึงเรา และสุดท้ายอย่าลืมขอบคุณจักรวาลที่คอยสนับสนุนเราในทุกๆก้าวของชีวิตนะคะ สิ่งดีๆ ให้กับเรา แค่เราเชื่อมั่นและประกาศความตั้งใจของเราออกมา แล้วมาเจอกันทุกวันเพื่อรับพลังบวกแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดกำลังใจดีๆ ในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ